สวัสดีนะคะท่านผู้ชม Mae Tum Channel นะคะ <laughs> นานๆจะได้มาถ่ายจุดนี้ให้ท่านผู้ชมชมขบวนเรือสักทีดูเรือเข้าสามแยกน้ำวนกันนะคะสามหัวเรือลากจูง จะไม่อยากหันกล้องไปด้านนู้นมันจะย้อนแสง <laughs> โอ้ยจะได้คลิปแต่ละคลิปนะคะ ลำบากแสนเข็ญสำหรับ Mae Tum Channel ดูเรือด้วยดูน้ำด้วยนะคะตอนนี้น้ำก็ลง น้ำลงก็ยังใช้สามหัวเรือลากนะคะเพราะว่ากระแสน้ำไหลแรงแล้วก็ เขื่อนเจ้าพระยาปล่อยอยู่ที่950 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะท่านผู้ชม โหแรงอยู่นะ แต่สบายสบายของพี่กัปตันนะคะสามหัวเรือลากจูง แอวกันแล้วนะคะ มีแกว่งมีเอียง ลำสีเขียวก็ฉีกไปทางนู้นนะคะท่านผู้ชมมาแยกกันดึงนะคะเรือโป๊ะอยู่ตรงกลางแล้วก็กระจายกันดึงนะคะสามลำ น้ำจะลงไปแล้วแต่ก็ยังหนักหน่วงอยู่นะคะน้ำลงไปเป็นเมตรแล้ว สามหัวเรือลากจูงกันท่านผู้ชม หนึ่งเรือขนาบข้างหนึ่งเรือตรงท้ายนะคะ ดึงมาทั้งหมดสามเรือโป๊ะค่ะเรือโป๊ะ ลำกลางขนาดใหญ่กว่าเขานะคะท่านผู้ชมทางลำที่เป็นสนิม <laughs> ลำเป็นสนิมขนาดใหญ่กว่าเพื่อน ก็ถือว่าเข้าได้สวยๆนะคะ เพราะว่าเรือโป๊ะอยู่ตรงกลางแม่น้ำพอดี ถ้าเรือโป๊ะชิดซ้ายเกินไปหรือชิดขวาเกินไป เรือตรงท้ายก็ต้องช่วยทำหน้าที่บังคับ อย่างหนักหน่วง อันนี้เรือตรงท้ายแบบ ค่อยยังชั่วประมาณนี้นะคะ อยู่บรรยากาศยามเย็นของแม่น้ำเจ้าพระยาและป่าสักนะคะ ผมขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ <laughs> นานๆจะได้มีโอกาสมาถ่ายจุดนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากดูคลิปช็อตด้วยนะคะ <laughs> ไปละค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ยามเย็นก็สวยไปอีกแบบ